สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่องวิถีคนรากหญ้าทุกท่านครับ ช่วงนี้ผมได้คำถามเกี่ยวกับว่า ถ้าจะปลูกกล้วยตอนเนี้ย ช่องทางการทำตลาดการขายผลผลิตกล้วยเนี่ย มันมีความยากความง่ายยังไงตลาดมีอนาคตไหม ก็ผมจะเล่าตามประสบการณ์ คนที่ปลูกกล้วยอยู่ แล้วก็ออกไปขายตลาดนัดเอง ก็ต้องตอบตามนี้เลยนะครับว่าการขายกล้วยเนี่ย การรับผลผลิตของตลาดเนี่ย ยังดีอยู่นะครับผมยังน่าปลูกอยู่ถ้าคิดจะปลูกตอนนี้ครับปลูกได้เลยนะครับผมเพราะว่า ตลาดกล้วยก็ยังขายได้ดีอยู่นะครับผม ก็เล่าตามประสบการณ์นะครับผมเอาไปขายเองตลาดนัดนะครับผมยังขายดีนะครับผมขายได้ดีนะครับผมยังตลาดยังต้องการเยอะอยู่ และอีกประการหนึ่งที่ผมมองอยู่ก็คือว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโรคระบาด คนตกงานกันเยอะ ก็จะมาหาอาชีพเสริมกลับมาอยู่บ้านก็อาจจะหาอาชีพเสริม ซึ่งการแปรรูปผลผลิตกล้วยเนี่ยมันแปรรูปได้หลายอย่าง นะครับผมไม่ว่าจะเอาไปทำกล้วยปิ้งกล้วยทอดหรือกล้วยแขกเนี่ย เอาไปทำขายเนี่ยก็ ถ้ายังตกงานอยู่แล้วไม่มีอะไรทำก็ยังจะไปทำได้หรือจะทำเป็นกล้วยฉาบขายออนไลน์นี่ก็ยังทำได้นะครับผมถ้าทำขนมเป็นเนี่ยทำกล้วยบวชชีกล้วยเชื่อมเนี่ย ขายเป็นขนมสดเนี่ยก็ยังขายได้นะครับผมเพราะฉะนั้นกล้วยก็ยังเป็นวัตถุดิบที่ตลาดต้องการอยู่ แล้วทีนี้ วิธีการขายเนี่ยมันมีอยู่2ช่องทางนะครับผม ช่องทางแรกก็คือว่าเราขายให้พ่อค้าคนกลาง นะครับวิธีการขายเดี๋ยวนี้มันไม่ยุ่งยากแล้วนะครับผมเราโพสต์ขายในกลุ่มซื้อขายกล้วยซึ่งมันเป็นกลุ่มซื้อขายใน Facebook นี่แหละมันจะมีเพจรับซื้อขายกล้วยเนี่ย แค่เราไปโพสต์นะครับผมว่าเรามีกล้วยจำนวนเท่านั้นเท่านี้ ก็จะมีคนติดต่อเข้ามานะครับผมพ่อค้ากล้วยที่เขาต้องการเนี่ยเขาจะติดต่อเข้ามา ทางแชทเรานะครับผมก็ตกลงราคากันแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าการขายผ่านพ่อค้าคนกลางเนี่ยอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังเนี่ยราคามันจะหายไปครึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเราปลูกกล้วยจำนวนเยอะๆต้องอาศัยพ่อค้าคนกลางเนี่ยเราก็ต้องยอมรับสภาพราคาด้วยว่าราคามันจะ ถูกไม่เป็นตามที่เราอยากจะได้นะครับผมซึ่งการขายผ่านพ่อค้าคนกลางช่วงนี้ก็อยู่ราคาอยู่ที่ว่า8 บาทถึง10 บาทคือไม่เกิน10 บาทนะครับผม หวีสวยๆเนี่ยก็แค่10 บาท ซึ่งยากมากที่จะขายได้หวีละ15 บาทถึง20ซึ่งเป็นไปไม่ได้นะครับถ้าขายผ่านพ่อค้าคนกลาง และอีกแนวทางที่2นี่ก็คือที่ผมทำอยู่ก็คือผมไปขายตลาดนัดก็จะได้ราคาตั้งแต่หวีละ15 บาท20 บาทสวยๆหวีใหญ่ๆเนี่ย25 บาทขายได้สบายนะครับผม เพราะฉะนั้นช่องทางการขายกล้วยเนี่ย ยังมีอนาคตที่สดใสนะครับผมถ้าอยากจะปลูกตอนนี้ แล้วถ้าถามว่าปลูกกี่ไร่ ถึงจะเหมาะสมกับเราดีมันก็อยู่ที่เรานะครับผมว่าเราจะขาย ทำเป็น รายได้ให้มันเยอะ เราก็ต้องปลูกจำนวนเยอะ เพราะว่าการปลูกกล้วยนะมันปลูกง่ายดูแลน้อย ต้นทุนในการดูแลเนี่ยต่ำ เพราะนั้น แต่วิธีคิดของผมเนี่ยอย่าปลูกเกิน5ไร่เลยนะครับ5ไร่ผมถือว่าเยอะแล้ว แล้วการปลูกแค่5ไร่เนี่ย เราขายเองได้นะครับผม เอาไปขายเองตามตลาดสดตลาดนัด เอาไปวางข้างถนนข้างทางที่รถผ่านเนี่ยขายได้นะครับผมเพราะนั้น จำนวนที่พอดีกับ ไม่มากจนเกินไปเนี่ยคืออย่าเกิน5ไร่ นะครับ กล้วยเนี่ยมันเป็นพืชที่ ปลูกง่ายอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับและเป็นพืชที่นำร่อง ในการบำรุงดิน ได้เป็นอย่างดีอย่างคนที่ทำโคกหนองนา ถ้า เราขุดดินมาแล้วมาถมที่ให้เป็นดอนเนี่ยไอ้ดินที่ถมเนี่ย ธาตุอาหารมันน้อยดินมันจะไม่มีความอุดมสมบูรณ์ปลูกอะไรก็ไม่งามวิธีการที่จะทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์เนี่ย เราก็ควรจะปลูกกล้วยนี่แหละ ปลูกง่ายเพราะบางอย่างเนี่ย ดินที่ขุดมาจากสระเนี่ยบางทีเอามาถมแล้วเนี่ยมันปลูกอะไรก็ไม่งามปลูกต้นไม้ทำผัก ปลูกผักสวนครัวอะไรก็ไม่งามปลูกต้นไม้ชนิดอื่นก็งามยาก มันต้องบำรุงดินขนาดหนัก แต่ถ้าการเราปลูกกล้วยเนี่ยมันจะช่วยกันในการบำรุงดินช่วยให้ดินมีความชุ่มชื้นช่วยเพิ่มธาตุอาหารในดินมีอินทรีย์วัตถุในดินก็คือไอ้ซากต้นกล้วยที่ตายใบกล้วยที่เราตัดทิ้งเนี่ยมันจะไปช่วยให้พืช ให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นการปลูกกล้วยมันก็จะช่วยได้ในการบำรุงดิน นะครับ ดังนั้น การทำอาชีพเกษตรใหม่ๆเนี่ยอย่างแรกเลยที่เราควรจะปลูกก็คือปลูกกล้วย เพราะว่ากล้วยเนี่ย นอกจากจะปลูกง่ายแล้วเนี่ย มันก็ทำรายได้ให้เราสม่ำเสมอ พืชอย่างอื่นเนี่ยมันจะออกเป็นฤดู ออกเป็นหน้า ถึงเดือนมันก็ถึงจะมีผลผลิตให้เราแต่กล้วยเนี่ย หลังจากเราปลูกได้1ปีเนี่ยผลผลิตมันจะออกต่อเนื่องไปเรื่อยๆเพราะว่าต้นกล้วยเนี่ย เมื่อเราปลูกครบ1ปีเนี่ย มันก็จะมีหน่อต้นใหม่โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆมันก็จะทำให้เรามีรายได้ต่อเนื่อง เราตัดไป1ต้นไอ้หน่อที่เกิดใหม่มันก็จะเป็นต้นที่2ที่เราจะตัดได้อีกในอนาคต เพราะฉะนั้นกล้วยเนี่ยจะสร้างรายได้ให้เราต่อเนื่อง มีรายได้ทุกวัน อาจจะไม่ทุกวันนะครับผมแต่รายได้รายสัปดาห์เนี่ยมีแน่เพราะฉะนั้นกล้วยก็จะทำให้เรามี การ เงินที่มั่นคงเอาไปใช้จ่าย ในการดำรงชีวิตให้ลูกไปโรงเรียน เอาไปซื้ออุปกรณ์ทางการเกษตรด้านอื่นๆได้ดีพอสมควร เพราะฉะนั้น กล้วยจึงเป็นพืชที่น่าปลูกและยังมีอนาคตอยู่ด้านการตลาดก็ยังมีอนาคตอยู่ เพราะฉะนั้น ถ้าเราปลูก ช่วงนี้ ตลาดยังไปได้แน่นอนครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับผมสำหรับคนที่จะเริ่มทำเกษตรใหม่ๆและยังมองหาพืชที่อยากจะปลูกอยู่แนะนำครับผมปลูกกล้วย ได้แน่นอนครับผม ก็คลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับผม ถ้าชอบช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ